สวัสดีจ้า ทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้มาได้หยังกินข้าวมาเบิ่ง ขออนุญาตมื้อนี้เป็นแกงเห็ดค่ะทุกคนแกงเห็ดใส่ข้าวเบือ หอมๆเห็ดออรินจิหน่อยจ้ะ นี่ โอ้ หอมห่วยๆหล่นบ่หล่นบ่ อืมเกือบหล่น อืม อืมเอามือหยิบแล้วกัน โอ้ยควน ควนห่วยๆคือเก่า อืมทุกคนจ๋า สดก่อน อือหือนัวปลาแดก กินกับข้าวเหนียวเขาคือเก่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอุ่นมากแล้วก็มีขนมเส้นจ้ะมื้อนี้ มีขนมเส้น แล้วก็มีแกงเห็ดจ้ะทุกคน บ่รอช้ามาเด้อจ้ะกินข้าวมื้อนี้กินแกงเห็ดเนาะสดร้อนๆกับบรรยากาศฝนตกหนาวๆเนาะ อืม กินแล้วก็สิออกไปหาซื้อกับข้าว กับข้าวให้คุณสา อืมอืม แซ่บแห้งจ้ะมาเด้อ อืม เกือบเหนียวน้ำมันสิข้นๆจักหน่อยนึงใส่ข้าวเบือ แล้วก็ใส่ไอ้ เอิ้นใบยะนางนำจ้ะมื้อนี้ อืม เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดออรินจิหน่อยเนาะ แซ่บ อืม ทั้งฮ้อนคักเลย อืม โอ้ยสดมันฮ้อนไม่แห้งเลยจ้ะใส่ไอ้ซูกินี่แล้วก็ เป็นหน่อไม้นำ อืม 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 หน่อไม้ มาจากทุกคนแซ่บๆนำกัน โอ้ย ปากแดงแต่มื้อนี้ <laughs> ปากบ่แดงบ่มีแห้งกินข้าว แมงลัก แมงลักเซาใหญ่แล้วสิเปลี่ยนกระถางแล้วก็สิลองแบบใส่ปุ๋ยเบิ่งมันสิใหญ่บ่มันหนาวเอาไว้ข้างนอกเอาเข้ามาข้างในแหละทุกคน อืม อืมก็สมัคร อืม เห็นบ่เนี่ย มันสิบ่รอดแล้วมันสิบ่มีแนวแกงเห็ด กินกับขนมเส้นเฮาเบิ่ง ทุกคน ขนมเส้นกินบ่เบิดเดี๋ยวมันสิอันนี้ เขาเรียกว่า มันสิเสียทิ้ง อืมถ้วยจั่งซี้บ่เอากินแนวฮ้อนบ่ค่อยคือเด้ทุกคน มันฮ้อนมือแน่ กับขนมเส้นแซ่บตัวแกงเห็ด อืม อืม ฮ้อนมือตัวนั้นเนาะ อืม โอ้ยอุ่นเลย มื้อนี้ฝนตกเพราะว่ามันใกล้สิฮอดหน้าหนาวแล้วจ้ะเยอรมันมันก็สิหนาวๆจักหน่อยหนึ่ง แล้วทีนี้ก็แฮ่งฝนตกพอง ให้ซดแกงเห็ดร้อนๆคือจั่งมีแฮง มาเด้อ อืม เข้ากันเนี่ย ได้ของเล่นมาใหม่ทุกคนเห็นบ่นี่ แกงเห็ดสามร้อยหกสิบองศา อืม ภัตตาคารอาหารจีนเด้อ อามุนกลับคืน ทุกคนแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ หวาน กินของฮ้อนก็ต้องมีแนวดับฮ้อนเดี๋ยวทุกคน กินแล้วสิไปซื้อของเดี๋ยวบัดนี้ อืม แซ่บไหม มีเห็ดสองอย่างมีเห็ดอันนี้กับเห็ดออรินจิหน่อย ซื้อมาชุดซื้อมาชุดหนึ่งประมาณห้าร้อยกรัมหาออย ก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยบาทเห็ดแบบซ้ำนี่แหละทุกคนอืม มันเป็นชุดเห็ดรวม มันสิมีเห็ดอันหนึ่งนำสีน้ำตาล แต่ว่าก็บ่บ่ฮู้กินบ่เคยกิน บ่ได้เอามาให้เบิ่งมันคล้ายๆเห็ดหอม แต่ว่าทิ้งขยะแล้วบ่เคยกิน ย้านกินบ่ได้ จะกินมันก็บ่ค่อยหอม อืม ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานเลยทุกคน มันคือเห็ดหยังดอก ดอกสันๆคือเห็ดหอมนี่แหละ อืม ผู้ใดมักแกงเห็ดคือกันเนี่ย <laughs> อืม มักกินแต่แท้แกงเห็ดมีแต่ผักกระแสบเนาะใส่น้ำปลาแดกลงไป อืม กรุบกรับดีขนาด ดอกใหญ่ๆเอาไปย่างเนาะแซ่บๆ เฮ็ดส้มหมูตอนไว้ประมาณเกือบสองโลทุกคน ได้หมูมาเฮ็ดส้มหมูหมดเลย อีกสองสามมื้อสิได้มาสู่กิน ส้มหมูชิ้นเอาไว้ส้มหมูอันสับ อืมเอาไว้อัน หมก แล้วก็ส้มหมูตอนเอาไว้ทอด มันเป็นอันหนังหมองท้องหมูติดกระดูกเฮ็ดแบบเป็นตาแซ่บอยู่ อืม หาสองสามมื้อพุ่นละบ่มีแดดเลยมันคือสิดนอยู่สิส้มแหมอืม อืม ใบแมงลักค่อยก็เล็มเอาทุกคน อืม มันหนาวมันเศร้าไง เริ่มหนาวแล้ว ก็เลยเอามันมาเลี้ยงไว้ในในห้องก็สิเปลี่ยนกระถางให้เงาะใหม่ อืม อืม สูตรใส่ข้าวเบือนี่ใส่น้ำยานางนำมื้อนี้ อืม ใส่หน่อไม้บ่หลายย้านมันบ่แซ่บคือจั่งทรงแซ่บอืม เอาแกะหน่อไม้ใส่อีก กรุบกรับดี อืม แกงเห็ดปวกเฮ็ดหยังนี่บ่ได้กินหลายปีแล้ว ให้แต่เขามีเห็ดจั่งสิขายเนาะพอได้แกงกินพอหาอยาก อืม มันคล้ายๆกินเห็ดปวกเลยมันกรึบๆดีนะ อืม เลิศแฮง อืม สิเด้อ อืม สองเดือนเดี๋ยวกลับไทยแล้วเด้อทุกคนเดี๋ยวเราสิไปตะลุยกินก้อยกินของแซ่บ อืม <laughs> บอกไปทั่วสิมีเวลาบ่บุ อืมต้องมีแหละเนาะ อืมแบบ อยากกินก้อยอยู่ที่ไทย ว่าแล้วก็อยากก้อยเดี๋ยวสิเบิ่งมีเนื้อไหมบ่มื้อนี้คันไปซื้อของ เสียมาก้อยอีกแล้วทุกคนเห็นก้อยด้วยเด้อส่งอยาก อืมว่าจะผีหลอกเปิดกับอันนี้ไว้ลมแห้งข้างนอก ยินบ่ มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้สวัสดีสวัสดี อืม หนามันเหลือหลายเอาน้องใหม่ใส่อีก อืม มันนี่กินแต่เช้าอยู่พี่น้องอัดคลิปเป็นสิบโมงกับสิบเอ็ดโมง อืม ท่านตลบสีนี่แซ่บอีนี่ อืม กินร้อนๆแต่กินอันนี้แซ่เย็นสุดยอด ล้างปากทุกคน อืมหยอดลิปสติกติดเล็บ อืม อืม แต่ก่อนอัน เคยทำงานห้างทุกคนเปียงหนึ่งสองเปียง อยู่ห้างแพงแพงเก้าสิบห้าบาทร้อยหนึ่ง สมัยสิบปีที่แล้วเงินเดือนเจ็ดแปดพัน ค่าห้องค่างวดรถแปน บ่ได้กินดอกเป็นอะไรที่แบบอยากกินแห้งมันคือแพงแห้งแต่แบบ เปียงหน่อยๆบ่พอครึ่งอ่ะเก้าสิบห้าบาท แพงสำหรับคนไม่มีเงิน แบบว่ามันหอมไหมอืม เดี๋ยวนี้ตลาดก็กว้างขึ้นเนาะน้ำขางทงขางทางก็เห็นขายเต็มอยู่ทางสระแก้วทางหยัง ยามถึงยามมันทุกคนหอยตรงลงตึงเลงแซวซาอยู่สุดแต่กี้มันแบบ เขาอาจจะนำเข้าหรือเปล่ามันก็เลยแพง อืม ตลาดบ่กว้างนะไม่แพง ซื้อมือก็พอได้กินอยู่ดอกอืม เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามากินแกงเห็ดข้าวหนมเส้นข้าวเหนียวมื้อนี้ก็ ขอให้เพลิดเพลินกับการรับชมคลิปผู้ใดมักคลิปก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วมื้อหน้ามากินหยังต่อก็ รอติดตามรับชมค่ะขอบคุณ